สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องเบิร์ดรถมือสองเกรด A นะครับ วันนี้เบิร์ดก็เอา Viog champ สภาพสวยๆ เดิมๆ มาให้พี่ๆรับชมกันนะครับผม อ่า เป็นไงครับ วันนี้เบิร์ดจัดมาให้แล้วนะครับ มีพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ หลายคนนะ บอกว่าอยากดู Viog champ สีดำจัดให้หน่อย วันนี้จัดมาให้แล้วนะครับ เป็น Viog champ สีดำเกียร์ธรรมดาปี สิบสอง นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับ เดิมๆเลยนะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะครับ ถือว่าไม่เยอะเลยถ้าเทียบกับปี สิบสอง นะครับผมอ่ารถผมสภาพสวยเดิมเกรด A แน่นอนครับ คันนี้ราคาพิเศษเอาไปเลย สี่แสนหนึ่งหมื่น ครับ ได้ Viog champ สี่ประตูสวยๆ แบบนี้ไปขับเลยนะ เดี๋ยวเรามารับชมกันว่า สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทคุ้มยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม อ่า คันนี้ได้เป็นกระจังหน้าสวยๆนะ นี่กระจังหน้าแชมป์นะ โครเมียมครอบเลยนะ อ่า โครเมียมครอบสภาพโครเมียมยังดูใหม่สวยกริบอยู่เลยนะ คันนี้ได้เป็นไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับผม ไฟหน้าฮาโลเจนแล้วโคมใสๆแบบนี้นะ มีไฟตัดหมอกแล้วด้วยครับผมคู่หน้านะครับผมเดี๋ยวพาชมครับ ตัวนี้แชมป์นะ ต้องมีกระจกมองมุมทุกคันครับ อ่า นี่สไตล์เขานะ สไตล์แชมป์ต้องมีกระจกมองมุมนะครับ อ่า ไม่มีไม่เท่นะ แชมป์นะ ไฟนะครับฮาโลเจนคู่หน้าโคมใสๆไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆนะ คันนี้บอดี้สวยเดิมครับ มั่นใจได้เลยนะครับ รถผมเป็นรถมือสองคลาสเกรดเอแล้วครับพี่ๆถ้าดูยันจบคลิปนี้ตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ อ่า นี่ครับ ยางขอบประตูครับ ซีลแน่นๆ สภาพสวยครับคันนี้นะ ตัวนี้นะครับล้อแม็กสีบรอนซ์สภาพสวยๆเดิมๆรอยแทบไม่มีเลยนะครับผมเป็นยางอ่ามิชลินนะตัวนี้อ่าล้อแม็กขนาดสิบเจ็ด สวยมากตัวนี้สภาพเดิมสุดๆ ช่วงล่าง เดิมสนิทเห็นไหมครับโช้คเชิร์กเดิมสวยกริปนะคันนี้ผมบอกเลยสวยจัดนะ สี่แสนหนึ่งหมื่น warranty ความเดิมแน่นอนนะ แจลักไฮรัก วี เอ็น Turbo ติดครบนะครับ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมแล้วนะครับผมคันนี้โครเมียมตัดกับสีดำมากนะอ่าสวยๆเลยนะ มีไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ มีที่เหยียบประตูขึ้นเรียบร้อยแล้ว เบ้ามือจับนะครับ ได้เป็นเบ้ามือจับโครเมียมทั้งหมดสี่บานเลยครับผมมือจับประตูยังเป็นโครเมียมอีก นี่เบ้ามือเขาเขียนว่าวีโก้เลยนะ วีโก้สภาพใหม่ๆเลยนะตัวนี้ กระจกนะครับ แท้เดิมโรงงานตัวนี้มีระบบกันขโมยแล้วครับ Toyota Auto Alarm นะครับ สติกเกอร์เดิมๆติดอยู่ครบเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูภายในกัน ภายในสภาพเดิมสนิทนะ เบาะผ้าสีเบจนะ เบาะผ้าวีโก้แชมป์สภาพสวยเดิมนะครับผมคันนี้บอกก่อนนะ สวยเดิมนะ อ่าคอนโซลคอนโซลไม่มีรอยเลยครับ เดิมมาก มีหน้าจอตัวนี้เล่น เอฟ เอ็ม ได้ปกตินะ ยังไม่มีกล้องมองถอยครับผม เป็น Air Underlock นะ เกียร์แมนนวล สวยมากนะคันนี้บอกก่อน ตัว Vigo Champ คันนี้นะครับ ได้เป็นกระจกมองพับเก็บปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกไฟฟ้าสีบานด้วยนะ ปี สิบสอง Vigo Champ ออโต้บานหน้า พวงมาลัยยังไม่ใช่มัลติฟังก์ชันนะครับผม เดี๋ยวผมดูเลขไมล์ให้นะครับ นี่ ถ่ายเลขไมล์ให้ดูครับผม สตาร์ทให้ดูก็ได้ แชะเดียวนะ เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ ไมล์มาที่ผมไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอนนะ ไมล์ศูนย์นะ มาที่ผมไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอนนะ โอเค สภาพสวยแบบนี้เลยนะ เพดานสวยๆ โอเค ตอนนี้มีรอยเจิมมานะครับผม ให้เห็นกันทุกมุทุกซอกทุกมุมนะ น็อตนะครับ ประตูนะครับ นี่สวยๆนะ ไม่มีถอดแกะทำสีครับ เดิมๆเลยนะ สติกเกอร์ เติมลงยางอะไรอยู่ครบหมด สติกเกอร์อะไรอยู่ครบหมดเลย พี่ๆคนไหนมองหา Vigo Champ สภาพสวยเดิมนะ ผมแนะนำนะ ถ้าดูคลิปนี้ยันจบนะ โทรหรือไลน์มาสอบถามเบิร์ดก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะ เบิร์ดมีบริการไฟแนนซ์นะ นัดเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะครับผม ถ้าไม่สะดวกมารับ เรามีบริการรถสไลด์ส่งให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าต้องการมาดูรถตัวจริงมาหาเบิร์ดได้ที่สนุ๊กคาร์ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับผม คันนี้สวยเดิมแน่นอนครับ สวยมากเห็นไหมครับ สภาพเบาะกิ๊บๆเลยนะ อาจจะมี อ่าอาจจะไม่ได้สะอาดหรือสดใสเหมือนป้ายแดงแต่อยู่ในสภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตัวเบาะ อ่าสีเบจเบาะผ้านะ แผงประตูก็ยังคงเป็นความเดิมนะ คันนี้เดิมสนิทผมบอกก่อนนะ โอเค นี่ Prerunner สัญลักษณ์ Prerunner ติดครบนะครับ กันชนท้ายติดครบนะ ท้ายสวยๆเลยนะ ตอนนี้ได้ไฟท้ายนี่ไฟท้ายแชมป์สภาพสวยๆ ใหม่ๆ ไม่มีรอยเลยนะ ไฟเบรกตัวที่สามนะ ที่เปิดประตูท้ายโครเมียมโลโก้โตโยต้าติดครบ ไฟท้ายฝั่งนี้นี่ บอดี้สวยนะเห็นไหมสีดำเงาฉ่ำๆเลยนะครับพี่ๆ คันนี้ใส่แม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เปิดให้ดูนะแม็กไลเนอร์สภาพนะครับ ไม่มีรอยเลยนะตรงนี้นะ แสดงว่าเจ้าของคันเดิมนี่ใช้งาน ดูแลรักษาดีมากนะครับ ไม่มีรอยแตกหักเลยนะ แสดงว่าไม่เคยขนของหนักคันนี้ นี่รถผมสวยเดิมจริงครับดูได้ สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับผมที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วสนใจคันนี้นะ รีบโทรมาหาเบิร์ดได้เลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะ เครดิตดีนะ คันนี้ก็ออกรถศูนย์บาทเช่นกันนะครับ เอาไปผ่อนได้เลยนะคันนี้ โอเค นี่สภาพสวยเลยนะคันนี้ ใครที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูใช้งานอยู่นะ คันนี้ผมบอกเลยแจ่มสุดๆ สวยกริบนะ ล้อแม็กข้างหลัง สี่วงสภาพไม่มีรอยนะ สภาพสวยเดิมสุดๆ อย่างกับออกป้ายแดงคันนี้ สติกเกอร์พิลนงพิลเนอร์อยู่ครบหมดนะ แชสซีสวยๆ ผมลืมถ่ายใต้ท้องให้ดูแป๊บนึงนะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ยังไงครับ ใต้ท้องโห ไม่มียางอะไรนะตัวนี้นะ อ่า สวยจัดเลยนี่ ดูใต้ท้อง อ่า เราให้ดูกันทุกทุกจุดนะ เพราะพี่ๆ เอฟ ซี ใน YouTube ผมตัดสินใจซื้อรถกับผมทาง YouTube นะหลายคลิปนะครับ ถ้าดูยังจบคลิปนะ สนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยนะ โทรมาหาเบิร์ดเลย ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะ มีรอยนิดหน่อยครับเบาะนะ อ่า ตามการใช้งานรถปี สิบสอง ครับ แต่สภาพบอดี้เดิมนะ รถผมรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนนะ ผมบอกก่อนเลยรถผมสวยเดิมจริงนะ นี่ วีโก้แชมป์นี่มีที่วางแก้วกาแฟกาแฟด้วยครับผม โอ้โห เปิดได้เก็บของเยอะไปไหนเนี่ย โอ้โห คู่มืออะไรอยู่ครบเลยเห็นไหมครับ สวยจริง ภายในสวยๆ น็อตตรงประตูกันบ้างนะ น็อตประตูข้างไม่มีถอดแกะทำสีครับพี่ๆ สวยเดิม อ่า โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเรามารับชมตัวห้องเครื่องกันต่อได้เลยครับพี่ๆ มามาดูกันมาครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อเลย โอ้โห สภาพสวยเดิมสุดๆนะ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะ สองจุดห้า Evn Turbo คันนี้เครื่องดีเซลแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะ ถือว่าวิ่งวิ่งเลยนะ คันนี้นะ เครื่องดีเซลนะ อ่า วีโก้ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ เครื่องยนต์ทนมากนะ อึดถึกทนต้องไว้ใจนะ เจ้าวีโก้คันนี้เลยนะ มี เอ บี เอส แล้วด้วยนี่ อ่า ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เริ่มมี เอ บี เอส แล้วนะครับผมตัววีโก้นะ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีถอดแกะทำสีพี่นะ เดิมสนิท โอเค นี่เป็นไงครับ คานเดิมนะ กระโปรงกระปุกน้ำยาสภาพใหม่ๆ สวยๆ คานเดิมครับ นี่ สวยเดิมเลยครับ ใครสนใจคันนี้รีบเลยนะครับพี่ๆ คันนี้ไปไวแน่นอนครับผม วีโก้แชมป์เกียร์ธรรมดานะ เหมาะสำหรับรถใช้งานนะ จะใช้งานนะ กึ่งอเนกประสงค์ได้หมด หัวกระโหลกไม่มีเคาะจ้า แผ่นเพจติดครบครับ รถปีสิบสองนะ มีร่องรอยนิดหน่อยนะ แผ่นเพจนี้ติดครบนะ ปีสิบสอง สติกเกอร์มอกติดครบ น็อต สวยๆครับผม เครื่องยนต์แห้งๆ ฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานนะมีแผงกันความร้อนนะอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่นะครับผมอ่าสภาพประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สติ๊กเกอร์ติดครบ ฝาโปรงหน้าแท้โตโยต้าจะมีตาปั๊มโตโยต้าอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับพี่ๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Vigo Champ สี่ประตูคันนี้ครับ พี่ๆคันพี่ๆคนไหนนะครับผมสนใจ Vigo Champ คันนี้นะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมเอาไปผ่อนได้เลยนะอ่าผ่อนประมาณ แปดพัน กว่านะคันนี้นะฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าหรือจะวางเงินดาวน์ก็ได้นะครับพี่ๆนะ เครดิตดีโทรหาเบิร์ดได้เลยครับออกได้ทุกอาชีพออกง่ายแน่นอนครับเอกสารไม่ยุ่งยากโทรหรือไลน์มาปรึกษาเบิร์ดก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะครับพี่ๆผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อยากรับชมคันไหนหรือหารถรุ่นไหนอยู่คอมเมนต์บอกผมได้นะครับเดี๋ยวเบิร์ดจะหามาให้นะครับพี่ๆสวัสดีครับไปก่อนนะครับ